สวัสดีค่ะ เพนเดือนเพ็ญสมพลทวีกุลนะคะ ก็อดีตนะคะ วิศวกรคอมพิวเตอร์นะคะ ระดับบริหารธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนี่แหละนะคะ ปัจจุบันนะคะ คุณแม่ลูกหนึ่งนะคะ เจ้าของธุรกิจระดับพันล้านนะคะ เจ้าของบ้านนะคะ มูลค่า เจ็ดสิบ กว่าล้านนะคะ แล้วก็เป็นกรรมการนะคะ โครงการ Children Heart Fund นะคะ หรือว่าโครงการผ่าตัดหัวใจเด็กนะคะ ของ Southeast Asia นะคะ แล้วก็เป็น Board Member นะคะ ของ OTG System เซเว่น Thailand นะคะ แล้วก็เป็นบุคคลใน Forbes Magazine ค่ะ
ตัวบ้านนะคะก็จะเป็นบ้านเดี่ยวสามชั้นนะคะในโครงการของ Land and House ค่ะ ส่วนทางเข้าหน้าบ้านนะคะก็จะเป็นโถงสูงนะคะที่มองออกไปเนี่ยก็จะเห็นท้องฟ้าแบบนี้นะคะ นี่จะเป็นอีกหนึ่งห้องรับรองนะคะภายในตัวบ้านนะคะขึ้นลงด้วยลิฟต์ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นของสะสมต่างๆนะคะจากการที่เราไปทริปท่องเที่ยวนะคะแล้วก็จากการที่เราทำธุรกิจนะคะ ขาดไม่ได้เลยนะคะของสะสมของเจ้าตัวน้อยนะคะ
ก็เพนทำธุรกิจในกลุ่มตลาด anti aging นะคะ หรือเรียกได้ว่าเป็นนวัตกรรมที่ดูแลนะคะ แล้วก็ต่อต้านความชรานะคะ ซึ่งมีทั้งนวัตกรรมที่เป็นเสริมความงามนะคะ แล้วก็เป็นนวัตกรรมนะคะ ที่เป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ ซึ่งกลุ่ม anti aging นะคะ เรียกได้ว่าถูกทางมากๆ เพราะว่าทุกคนเนี่ยทั่วโลกตอนนี้ต่างต้องการสินค้าในกลุ่มนี้มากๆนะคะ ที่สำคัญเนี่ยสินค้าของเรานะคะ ยูนิคมากๆ ก็คือไม่เหมือนใครนะคะ เพราะว่าเรามีโรงงานนะคะ ผลิตนะคะ แล้วก็มีการทำวิจัยนะคะ ซึ่งเป็นสถาบันวิจัยนะคะของเราเองนะคะ อยู่ที่สหรัฐอเมริกานะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เรียกได้ว่ายอดขายนะคะ ทั่วโลกเนี่ยเป็นหลายแสนล้านนะคะ แล้วก็ในเมืองไทยเองนะคะ ก็สร้างยอดขายได้แบบยอดเยี่ยมมากๆนะ ธุรกิจของเรานะคะ รันอยู่บนระบบ โอ ที จี นะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งระบบ โอ ที จี Platform นะคะ ก็เป็นระบบที่เรียกได้ว่ามี board member นะคะ อยู่ทั่วโลกเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ board member ทั่วโลกเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นผู้ที่เป็นโค้ชนะคะ จับมือให้เพื่อนใหม่ของเรานะคะ สามารถเริ่มต้นธุรกิจนะคะ ได้อย่างไม่หลงทางนะคะ เริ่มต้นธุรกิจมือแบบมืออาชีพนะคะ ได้อย่างถูกต้องนะคะ แล้วก็มีสื่อการเรียนการสอนเยอะแยะมากมายนะคะ เราสามารถตั้งเป้าของเราได้เลยนะคะ ว่าเราเนี่ยอยากได้รายได้เท่าไหร่ อยากมียอดขายเท่าไหร่นะคะ แล้วจับมือโค้ชนะคะ มุ่งไปสู่เป้าหมายของเราได้เลยนะคะ โดยไม่ต้องหลงทาง
ตอนนี้ก็สองขวบกว่าแล้วนะคะ ทานผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ตั้งแต่ในท้องจนตอนนี้เลยนะคะ แข็งแรงนะคะ สนมากๆเลยทีเดียวนะคะ โชคดีที่เราทำธุรกิจนี้นะคะ ทำให้เราเนี่ยได้มีเวลากับเขานะคะ ทำกิจกรรมต่างๆกับเขาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
ก็ในประเทศไทยนะคะ ก็มีเด็กนะคะที่เป็นโรคหัวใจนะคะ มาตั้งแต่กำเนิดนะคะ ซึ่งเข้าคิวนะคะ เพื่อที่จะผ่าตัดหัวใจให้มีชีวิตรอดเนี่ยเยอะจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะ มูลนิธินี้นะคะ ก็ดำเนินการทั้ง Southeast Asia เลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็น เอส อี เอ Children Heart Fund นะคะ เพื่อที่จะช่วยเหลือเด็กนะคะ ให้ได้รับการผ่าตัดให้มีชีวิตรอดนะคะ ต่อไปนะคะ ซึ่งเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาร่วมธุรกิจกับเรานะคะ ก็สามารถที่จะร่วมกันนะคะ บริจาคได้นะคะ แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของคอมมิชชั่นนะคะ ก็สามารถช่วยเหลือเด็กให้รอดตายได้หลายคนแล้วนะคะ ซึ่งมูลนิธินี้นะคะ เราก็ก่อตั้งมานะคะ แล้วก็ดำเนินการมาหลายปีแล้วทีเดียวนะคะ ก็จะเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่จอยธุรกิจนะคะ มาร่วมกันนะคะ บริจาคให้เด็กๆมีชีวิตรอดด้วยกันดีกว่าค่ะ วันนี้เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้นะคะ หรือดูลิงก์นี้นะคะ บางทีมันอาจจะเป็นวันธรรมดาธรรมดาวันนะคะ แต่เราจะรู้บ้างไหมนะคะ ว่าวันนี้มันอาจจะเป็นโอกาสที่ดีที่สุดนะคะ ในการที่เราจะได้รู้จักธุรกิจอีกหนึ่งตัวนะคะ เพื่อนๆรีบศึกษานะคะ โดยการติดต่อนะคะ กับคนที่ให้ลิงก์นี้มานะคะ ไม่เคยทำธุรกิจไม่เป็นไรนะคะ ทำไม่เป็นไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเรามีโค้ชนะคะ ดูแลตลอดเส้นทางนะคะ แล้วธุรกิจนี้นะคะ จะเป็นธุรกิจนะคะ ที่ปลดล็อกชีวิตของเรานะคะ ปลดพันธนาการชีวิตของเรานะคะ แล้วทำให้มีรายได้นะคะ เข้ามาอย่างไร้ขีดจำกัด มาจอยด้วยกันนะคะ ได้ช่วยเหลือนะคะ ชีวิตของคนอีกมากมายเลยทีเดียวนะคะ สุดท้ายฝากไว้นะคะ Join OTG You Can See the Future ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ